สวัสดีครับแนวทางดวงวันนี้พามาดูดวงโดยรวมท่านที่เกิดวัน อาทิตย์ ที่ 19 มิถุนายน 2568 ความหมายมีดังนี้ครับ โดยรวม คุณจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ามีความคิดที่เฉียบคม และพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ เหมาะกับการแก้ไขปัญหาที่ค้างคา หรือการเริ่มต้นโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการสื่อสาร แต่ในบางช่วงอาจรู้สึกว่าต้องจัดการหลายสิ่งพร้อมกันจน อาจเกิดความสับสนเล็กน้อยควรใช้สติ และความรอบคอบเป็นหลักในการตัดสินใจ การงานถือเป็นวันดีสำหรับเรื่องงาน โดยเฉพาะงานที่ต้องอาศัยการติดต่อประสานงานการนำเสนอการเจรจาต่อรองหรือการเดินทางเพื่อธุรกิจผู้ใหญ่ หรือผู้ที่มีอำนาจอาจเห็นความสามารถของคุณ และมอบโอกาสดีๆ ให้มีโอกาสที่จะได้รับคำชื่นชม หรือความไว้วางใจให้รับผิดชอบงานสำคัญหากมีปัญหาเกิดขึ้นคุณจะสามารถใช้ไหวพริบและความสามารถในการสื่อสาร คลี่คลายสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี การเงินมีแนวโน้มที่ดีในเรื่องการเงินอาจมีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทาง โดยเฉพาะจากงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการค้าขาย หรือความรู้ความสามารถเฉพาะตัวของคุณเองมีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆ หรือข่าวดีทางการเงินการลงทุนในช่วงนี้ ควรเน้นไปที่การศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ และไม่รีบร้อนตัดสินใจจะช่วยให้การเงินมีความมั่นคงยิ่งขึ้น ความรัก คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอคนถูกใจจากการเข้าสังคมการเดินทาง หรือจากการติดต่อสื่อสารผ่านช่องทางต่างๆ ความสัมพันธ์ อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนหรือคู่สนทนาที่ดี แล้วค่อยๆพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นคนที่คุณพบเจออาจเป็นคนที่มีไหวพริบดี หรือทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร คนมีคู่ ความสัมพันธ์จะราบรื่นดีมีเรื่องให้พูดคุยและปรึกษาหารือกันมากขึ้น การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจะช่วยให้ความสัมพันธ์แน่นแฟ้นและเข้าใจกันมากขึ้น ควรหาเวลาทำกิจกรรมร่วมกัน หรือเดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ สุขภาพ โดยรวมสุขภาพค่อนข้างแข็งแรงดี แต่เนื่องจากวันนี้คุณอาจใช้สมองและพลังงานในการสื่อสารค่อนข้างมาก อาจมีอาการปวดศีรษะปวดตาหรือรู้สึกอ่อนล้าจากการใช้ความคิดควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอทำกิจกรรมผ่อนคลายเช่นการฟังเพลงเบาๆ หรือการอ่านหนังสือเพื่อลดความเครียดที่สะสม สิ่งสำคัญอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกับคลิปดีๆได้ก่อนใคร